สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสวดมนต์กันอีกแล้วนะครับ <laughs> มาจุดเทียนจุดธูปก่อนนะครับ โอเค มา นี่ของเล่นใหม่ที่เคยเล่าให้ฟังกันทุกคน นี่เป็นแบบ แต่ว่ามันเปิดเทียนอะแล้วมันจะไม่ค่อยติด โอเค เดี๋ยวเราจะมาจุดเทียนจุดธูปกันนะครับ สวัสดีครับ เมื่อวานผมเพิ่งไหว้พวงมาลัยไปเลยนะครับ ที่หิ้ง เยอะแยะมากมายเป็นดอกไม้ เทียนนะครับ พี่ๆแฟนคลับส่งมาให้เป็นกลิ่นแบบบราวนี่กลิ่นแบบไอติมวานิลา นี่ปิด เนี่ย เท่มาก มันก็จะกลิ่นเหมือนขนม ในห้องแบบห้องพระผมจะเป็นกลิ่นขนม ใช่เลยวันนี้เวลาไหว้พระนะครับ โอเค เปลี่ยน อุปกรณ์เยอะมาก ไปตรงนู้นแป๊บเดียว จุดนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็มันเหมือนเครื่องช็อตไฟฟ้าขึ้นมามันก็จะเป็นแบบ เป็นไฟฟ้าแล้วก็จุดได้ แต่น้องก็แอบแบบพอโดนเทียนก็แอบว่าไม่ติดเล็กๆสักพักต้องเช็ดออก แล้วเสียวโดนนิ้วด้วย โอเค เยี่ยม เอ๊ะทำไมธูปเทียนไม่ครบ ไม่เป็นไร โดนเทียน โอเค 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 ของเล่นเยอะนะฮะมีอันนี้อีก ทุกคนดูนะครับ ของเล่นเยอะนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการสวดมนต์กัน ไม่สั้นมาก <laughs> เอาสั้นๆไม่สั้นมาก ผม เอาแค่บท ธรรมจักรแล้วกันครับ ตาจักรพรรดิแล้วก็ คาถาเงินล้านแล้วกันเนาะ มาเริ่มต้นอาราธนาก่อน พัดลม ดูดแบบธูปอะไรออกไปนะครับโอ้ยอันนี้ดับแป๊บนึงนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วันนี้ทุกคนอย่าลืมดูแอบหลงรักด้วยนะครับ 5 ทุ่มทางช่อง 3 HD นะครับ เดี๋ยววันนี้ใช้กัน เย้โอเคครับเดี๋ยววันนี้สวดมนต์กันนะจ๊ะมา ได้ทริคจากคุณครูมาด้วยคุณครูสอนใช้เสียงละครเรื่องใหม่ผม คุณครูแบบบอกว่าให้ฝึกกับการตอนสวดมนต์ก็ได้ คุณครูแบบว่าเข้ามาดูอะไรเงี้ยครับแล้วคุณครูแนะนำว่า ฝึกตอนใช้เสียงก็ได้เดี๋ยวลองฝึกดูครับ พุทธังชีวิตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ คุณครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุนังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังชีวิตัง ลืมอันนี้ก่อน พุทธังสรณังคัจฉามิ โอเค มาต่อกันนะครับ ไม่แน่ใจอันนี้น่าจะได้ยินแล้วแหละ Brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmaparirohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā อ้าว น้องคิมมี่ก็มาด้วย อ๋อ พี่ต้นหอม สวัสดีครับ โอเคฮะ น่าจะดีแล้วแหละ สวดมนต์กันต่อแล้วกัน Mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittāsubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittāsubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā เอ๊ะ มีบางคนบอกว่าให้เปิดเสียงหน่อย ผมไม่รู้เปิดเสียงยังไงเลยฮะ Subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ อีกแล้วเหรอ มีคนไม่ได้ยินเสียงอีกแล้วเหรอฮะ มีเสียงไหมครับ มีใครไม่ได้ยินเสียงบ้าง อ๋อ มีพี่นุ้ยเข้ามาด้วย สวัสดีพี่นุ้ยครับ ได้ยินใช่ไหม Can you hear me? ได้ยิน โอเคครับ ได้ มาต่อกันนะครับ Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ manussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattayanti appamāvattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayaṃ pañcasahasī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Ayaṃ kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, ibhiññāsi vata bho Koṇḍañño, itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Namo buddhāya. คาถาไอ้นี่ก่อนดีกว่า มหาราชนะครับ Sampaṭicchāmi saṃsimo brahmā ca mahādevo sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mitte bāhuhati ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Idaṃ me mātāpitūnaṃ hotu, sukhitā hontu mātāpitaro. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me garūpajjhāyācariyānaṃ hotu, sukhitā hontu garūpajjhāyācariyā. Idaṃ me sabbadevatānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe devā. Idaṃ me sabbaverīnaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe verī. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi, sādhu. โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ อนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านนะครับผม เมื่อกี้เห็นน้องคิมมี่มาด้วย เห็นพี่ต้นหอม เห็นพี่นุ้ยเนาะนะครับ อนุโมทนาสาธุด้วยนะจ๊ะ นะครับ อนุโมทนาสาธุทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากดูแอบหลงรักด้วยนะครับ วันนี้ตอน 5 ทุ่มเนาะนะครับ จะออนแอร์กันทางช่อง 3 HD นะครับ หรือรีรันที่ 3 Plus นะครับผม ก็เป็น Parallel ออนไลน์นะครับ แล้วก็รีรันแบบ Exclusive นะครับ ที่ YouTube นะครับ Idol Factory ก็ฝากติดตามด้วย เดี๋ยวประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ เนี่ย อีกประมาณ 9 นาที เดี๋ยวน้องๆเขาจะไลฟ์กันนะครับ ไลฟ์กันที่สตูดิโอที่ออฟฟิศนะครับ เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ไลฟ์ของทาง Idol Factory กับแอบหลงรัก The Series นะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ครับ อนุโมทนาสาธุอีกครั้งนะครับผม บ๊ายบายครับ